เรื่องก็หนูรู้ว่าพี่ชอบ ตอนที่ 26 พยายาม น้ำเหนือขับรถเข้าไปจอดในลานจอดรถหลังร้านอาหารที่ได้นัดหมายเอาไว้ แม้จะอยากกดโทรไปยกเลิกแล้วอ้างติดธุระด่วนแค่ไหนก็ไม่สามารถทำได้ เพราะงานนี้เป็นงานสำคัญของน้องชาย ที่เป็นตายร้ายดียังไงก็ต้องเข้าร่วมหากไม่อยากโดนน่านฟ้าเชือด จะไม่เข้าไปด้วยกันจริงๆหรอ สายตาอาลัยอาวรณ์ปนออดอ้อนส่งไปกดดันคนตัวเล็กที่รอเปลี่ยนตำแหน่งไปขับรถ แน่นอนว่ามันไม่ได้ผล ทาราไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องเข้าไปร่วมฉลองมื้อค่ำที่มีแต่คนในครอบครัว เสร็จแล้วก็โทรมาจะออกมารับ ไม่ต้องหรอกเดี๋ยวกูนั่งรถไปเอง มารับได้นะไม่ได้ลำบากอะไร ไม่ได้กลัวลำบาก กลัวมึงมาช้า กูนั่งรถไปเองน่าจะทันใจกว่า คนคลั่งรักก็เป็นซะแบบนี้ รำรากันเสร็จสรรพไปหนึ่งจูบที่คนตัวโตกว่าบังคับจู่โจม ทาราก็รีบบึ่งรถออกไปจากร้านอาหารเพื่อมุ่งหน้ากลับบ้าน ส่วนน้ำเหนือก็เดินอมยิ้มอารมณ์ดีเข้าไปยังห้องอาหารที่ดูเหมือนทุกคนจะมาพร้อมหน้าพร้อมตากันหมดแล้ว วันนี้เป็นการรวมตัวของสามครอบครัว บ้านเหมนพรันของคิมหัน พาพ่อแม่ พี่ชาย และหลานรักมาร่วมแสดงความยินดีกับว่าที่ลูกสะใภ้ บ้านศิลารมก็หน้าตาชื่นมื่นกับความสำเร็จของลูกชายคนเล็กอย่างน้องพาย และคนรักของลูกชายคนโต ส่วนบ้านนิพนธ์ภักดีก็ยกกันมาทั้งครอบครัวเช่นกัน มาช้ายังกับเป็นพระเอกงานเลยนะตาเหนือ เอ้า ไม่ใช่งานเหนือหรอครับ คนขี้เล่นยิ้มรับสายตาค้อนขวับของมารดา ก่อนจะไหว้ทักทายแขกผู้ใหญ่คนอื่นๆที่นั่งประจำที่เรียบร้อย พี่เหนือมานั่งตรงนี้ น่านฟ้าเว้นที่ข้างตัวเอาไว้ให้พี่ชาย อีกข้างเป็นของคนรักอย่างพันวา ตรงกันข้ามมีคู่รักต่างวัยนั่งชิดพะเน้าพะนอไม่เกรงใจสายตาของคนไร้คู่อย่างเขาซะบ้างเลย เหลือแต่พี่เหนือแล้วสินะที่ยังไม่มีแฟน พิมรดา มารดาของพาขวัญที่ช่วงนี้ย้ายมาทุ่มเทกับธุรกิจที่เมืองไทย เอ่ยแซวพี่ชายของว่าที่ลูกสะใภ้ด้วยความเอ็นดู ได้ยินกิตติศัพท์เรื่องความคาสโนวามาคร่าวๆ เข้าใจในความเป็นเด็กสมัยใหม่ ไม่ถือสาหาความ มั่นใจว่าสักวันหนุ่มน้อยจะต้องมีความรักที่มั่นคง อยู่เคียงข้างเหมือนลูกชายทั้งสองของเธอ ไม่ต้องรีบหรอกเหนือ อยู่เป็นอิสระดีที่สุด เชื่อป๊า วสันต์เหมนพรัน นักธุรกิจวัยเกษียณ บิดาของคิมหันกระพริบตาข้างเดียวอย่างมีเลศนัย จนโดนภรรยาผู้เป็นภรรยาฟาดเบาๆที่ต้นแขน ไม่ต้องไปสอนเด็กแบบนั้นเลย ทีตัวเองมีเมียตั้งแต่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ อุ๊บ ไม่ทันแล้วคุณ รู้กันทั้งโต๊ะแล้วว่าคุณกับผมอยู่กินกันมาตั้งแต่เด็กๆ <laughs> ผู้เป็นสามีหัวเราะชอบใจจนโดนค้อนอีกรอบ ดีจะตายค่ะคุณยา ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนานๆให้เด็กดูว่าการมีความรักที่ยืนยาวมันคือของขวัญที่มีค่าที่สุด พนิดาเห็นด้วยกับความรักของเจ้านายและภรรยา ก่อนจะหันไปเล่นงานลูกชายทนโต ที่ดูเหมือนจะตกเป็นเป้าหมายของทุกคนตั้งแต่เข้างาน ตาเหนือก็เลิกเจ้าชู้ไปทั่วได้แล้ว ถึงวัยที่ต้องสร้างครอบครัวแล้วนะ จะอยู่เป็นภาระให้น้องอีกนานแค่ไหน เอ้า ทำไมว่างั้นน่ะแม่ เหนือไปเป็นภาระให้น่านตอนไหน ก็ที่น้องคอยรับคอยส่งอยู่ทุกวันนี้ไง แกไม่สงสารน้องบ้างเหรอ นาทีที่หมั่นไส้ลูกชายเรื่องเจ้าชู้มานานได้จังหวะซ้ำเติม พ่อก็พูดเวอร์ น่านเพิ่งจะต้องรับส่งเหนือไม่ถึงเดือนเอง แม้จะตกเป็นหัวข้อสนทนาให้ทุกคนได้พูดคุยกัน แต่น้ำเหนือกลับไม่รู้สึกอึดอัดแต่อย่างใด นั่งยิ้มรับทุกคำซ้ำเติมอย่างไม่ถือสา และเข้าใจในความปรารถนาดีของทุกคน ใจเย็นๆก่อนนะครับทุกคน บางทีเหนืออาจจะมีใครสักคนแล้วก็ได้ เป็นพันวาที่ช่วยเบรก ก่อนที่พี่ชายของคนรักจะโดนกระหน่ำจากผู้ใหญ่ไปมากกว่านี้ แม้จะคุยกันเป็นเรื่องขบขัน แต่จากการสังเกตอาการของน้องแล้ว ดูเหมือนที่ไม่หงุดหงิดนี่น่าจะเป็นเพราะสิ่งที่ทุกคนกำลังเคร่งเครียดกันอยู่ ไม่เป็นความจริงซะมากกว่า ทำไมหนูไม่ชอบทุกคนตอนนี้เลยอะ ถ้าเป็นหนูโดนรุมว่าขนาดเนี้ย หน้างอคอหักวิ่งหนีไปเข้าห้องน้ำไปแล้ว ผู้ใหญ่อะทำไมถึงต้องอยากให้เด็กๆทำตามที่ตัวเองต้องการด้วยอะ ตายแล้วน้องพาย พูดอะไรไม่น่ารักเลย ก็มันจริงนี่หมาม้า นี่มันยุคสมัยไหนแล้ว จะมีหรือไม่มีแฟนน่ะมันก็ขึ้นอยู่กับความสุขส่วนบุคคลปะ พี่เหนือก็ใช้ชีวิตดีๆมาตลอด แล้วทำไมทุกคนไปโฟกัสให้รีบมีแฟนด้วยอ่ะ น้องพายเป็นคนตรง บางครั้งแม้จะพูดออกมาแบบไม่ไตร่ตรอง แต่ก็ไม่พูดไปเรื่อย สิ่งไหนไม่เห็นด้วยก็แค่แสดงความคิดเห็น หากจะโดนสั่งโดนสอนกลับก็พร้อมจะรับฟัง น้องพายก็พูดถูกนะครับ ผมว่าเราเปลี่ยนไปคุยเรื่องอื่นกันดีกว่า หรือพอรู้ว่ามีเฮียคิมปกป้องสินะ เจ้าเด็กถึงกล้าปากแจ๋วไม่ไว้หน้าผู้ใหญ่แบบนี้ <laughs> น้องสะใภ้เฮียนี่สุดยอดจริงๆ เฮียเห็นด้วยกับน้องพายนะ แต่เฮียไม่กล้าพูดอยู่ตั้งนาน นับถือนับถือ ใช่ไหมเฮียเหม หนูว่าบางทีทุกคนก็พูดเล่นเกินขอบเขตไปหน่อย บางทีป๊าป๊ามามาก็พากันสนุก แต่พี่เหนืออาจจะไม่สนุกด้วยก็ได้นี่ครับ เจ๋ง น้องก้าวยกโป้งให้ แม้ไม่ได้เข้าใจคำพูดทั้งหมด แต่ถ้าป๊าป๊าเห็นด้วยแล้วก็ แสดงว่าพี่พายต้องพูดได้ดีสุดๆ <laughs> เอาละเอาละ ไอ้คนแก่ๆมันก็ปากไวจริงอย่างที่น้องพายว่า ป๊าเป็นตัวแทนขอโทษแล้วกันนะเหนือ ไม่ต้องคิดมากหรอก แย่ๆกันเล่น หล่อครบเครื่องคุณสมบัติครบครันอย่างเหนือ จะหาเมื่อไหร่ก็ได้เมีย ใช้ชีวิตให้คุ้มเถอะ คิม พับ น้องพาย น้องนานก็เหมือนกัน เมียรักดีๆอยู่แล้วก็รักษาให้ดีๆ วสันต์เป็นตัวแทนรับผิด รู้สึกขอบคุณที่เด็กๆให้ข้อคิด บางครั้งการที่เป็นผู้ใหญ่ที่อาบน้ำร้อนมาก่อน ก็ไม่ได้หมายความว่าจะใช้ชีวิตถูกไปซะหมดทุกอย่าง คำพูดบางคำที่สื่อออกไป สั่งสอนเด็กสมัยใหม่ก็ควรระวัง และนึกถึงใจคนฟังให้มากขึ้นกว่าเดิม ส่วนน้องก้าวอ่ะ เลิกติดป๊าป๊าให้ได้ก่อน จะโตเป็นหนุ่มอยู่แล้วยังนอนกอดพ่อทุกวันอยู่เลย อีห้องตัวเองไม่มีนอนได้ไง อาคิม คนนี้หาเรื่องหนูอีกแล้วอะ น้องก้าวชี้หน้าพี่พายไม่เอ่ยชื่ออย่างจงใจเมิน ฟ้องผู้เป็นอาให้ลำบากใจเรื่องเลือกข้างเหมือนที่เคยทำประจำ เฮียคิม น้องก้าวเรียกหนูว่าคนนี้ คนพี่ก็ไม่น้อยหน้า กอดแขนคนที่อยู่ใกล้เอียงคอซบออดอ้อน แอบแลบลิ้นใส่น้องอย่างมั่นใจว่าจะชนะอย่างแน่นอน ไม่ต้องทะเลาะกันเลย ทานข้าวกันดีกว่า อาหารน่าจะออกครบแล้ว เหมันห้ามศึกในบ้าน สองพี่น้องคู่กัดไม่มีใครยอมใครตั้งแต่เริ่มรู้จัก แม้ทุกวันนี้จะสนิทกันขนาดไหนก็ไม่วายหาหนทางเป็นผู้ชนะอีกฝ่ายทุกครั้งเมื่อมีโอกาส จริงๆแล้วที่ผมไม่ได้ขัดทุกคน ก็เพราะว่าผมมีคนที่จะจริงจังด้วยแล้วอะครับ น้ำเหนือพูดพร้อมกับฉีกยิ้มกว้าง เลือกที่จะอธิบายกับทุกคนก่อนจะลงมือรับประทานอาหาร เพื่อแสดงให้เห็นว่าเขาไม่ได้รู้สึกแย่กับคำพูดของใคร ให้ทุกคนรู้สึกผิดจนงานเลี้ยงกร่อย ฮะ ใครอะพี่เหนือ น้องน่านตาลุกวาว ลุ้นว่าจะใช่คนในใจที่ปรึกษากับน้องพายไปวันนี้หรือไม่ ทุกคนในห้องอาหารก็ตื่นเต้นตามไปด้วย ใช่ ใช่ไหมใช่ไหม น้องพายรู้เหรอครับว่าใคร คิมหันขมวดคิ้วถามคนรักที่นั่งแทบไม่ติดเก้าอี้ โวยวายเสียงดังคาดคั้นพี่ชายเพื่อนที่นั่งยิ้มกรุ้มกริ่มอย่างคนมีความรัก พี่เหนือ พี่เหนือคบกับใครอยู่อ่ะ บอกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ พวกเรารู้จักไหม เดี๋ยวถึงเวลาพี่จะพามาเปิดตัว ไม่เอาดิ บอกตอนนี้ได้ไหมอะพี่เหนือ หนูอยากรู้จนหางสั่นแล้วอะ น้องพายยืนซอยเท้าคล้ายเต้นระบำอย่างคนเก็บอาการใส่ใจไม่อยู่ น้องพาย นั่งลงทานข้าวดีๆเดี๋ยวนี้เลย เด็กคนนี้นี่ หม่าม้า นี่มันเรื่องใหญ่ระดับชาติเลยนะ คนนี้เขามีแฟนอ่ะ คนนี้เลยนะหม่าม้า อาคิม พี่พายเรียกพี่เหนือว่าคนนี้ <laughs> เสียงหัวเราะดังขึ้นพร้อมกันทั้งโต๊ะ ประเด็นใหม่คือห้ามศึกของอาสะใภ้กับหลานรักของคิมหันที่ป่วนกันไปมาจนน่าปวดหัว ทว่าสุดท้ายก็ลงเอยด้วยการแบ่งกุ้งแม่น้ำให้กันทานเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาก่อน แม้ทุกคนจะไม่ได้รับคำตอบ ว่าที่พี่สะใภ้ของน้องน่านเป็นใคร แต่บรรยากาศบนโต๊ะก็ดีขึ้นทันตาเห็น การเป็นครอบครัวก็แบบนี้ มันไม่ได้สมบูรณ์แบบเพราะต่างคนก็ต่างความคิด ถึงแม้ระหว่างทางอาจจะเผลอพูดจาทำร้ายจิตใจกันไปบ้าง แต่สิ่งที่สำคัญคือความรักความปรารถนาดีที่มีให้แก่กัน กว่างานเลี้ยงจะเลิกลาก็ปาไปเกือบ 3 ทุ่มกว่า คนที่ใจล่องลอยไม่อยู่กับเนื้อกับตัว รีบเรียกรถมารอรับตั้งแต่ยังไม่เช็คบิล พอทุกคนเริ่มบอกลาก็พุ่งตัวก่อนใครเพื่อน ไม่สนใจว่าจะมีเสียงโห่แซวตามหลัง ว่าคลั่งรักทอดทิ้งแม้กระทั่งครอบครัว เจ้าของบ้านหลังงามเปิดไฟหน้าบ้านรอคนที่บอกว่ากำลังจะเดินทางมาหา จะโกหกว่าตัวเองไม่ตื่นเต้นก็ยากเกินไป นั่งถอนหายใจชะเง้อมองรถผ่านไปผ่านมาอย่างคาดหวัง นานแล้วที่ข้างกายว่างเปล่า คนรักเก่าที่แยกกันไป ก็อยู่ในระยะตัดขาดไม่ติดต่อส่งข่าวคราว แต่ก่อนจากลา ก็ได้ปรับความเข้าใจกันว่าขอพื้นที่ทำใจ หากเมื่อไหร่ที่พร้อมจะกลับมายิ้มให้กันอย่างไม่มีอะไรติดค้างอีกครั้ง กลับมาแล้วเหรอ น้องเบลแกล้งเดินหน้าง่วงมาเปิดประตูบ้านราวกับว่าไม่ได้รอคอย ในใจเต้นตึกตักที่ไม่ถูกปล่อยให้รอเก้อ แม้จะหงุดหงิดที่อีกคนช้าผิดเวลาจากที่กะเอาไว้ไปนิดหน่อย แต่พอเห็นถุงหูหิ้วในมือก็เม้มปากเก็บรอยยิ้มแทบไม่ทัน ดีที่อีกฝ่ายมัวแต่อวดของฝากไม่ทันได้สังเกตเห็น กินอะไรหรือยัง กูแวะซื้อผัดไทยมาฝาก ร้านเนี้ยอร่อยนะ ถ้ามึงชอบวันหลังเดี๋ยวแวะซื้อมาให้อีก ขอบคุณ ไปอาบน้ำสิ จะได้นอนพักผ่อน นี่มึงรอกูเหรอ อุตส่าห์แกล้งหาวให้เหมือนคนสลึมสลือ แต่ดันเหมือนคนอดหลับอดนอนให้อีกฝ่ายจับได้ซะอย่างนั้น ฉวยโอกาสรวบเอวบางมาประชิด กอดแนบแน่นให้อีกฝ่ายจมอก น่ารัก โอ๊ย จะกอดอะไรแน่นขนาดนั้นเราอึดอัด ความรู้สึกของคนที่มีคนรออยู่ที่บ้านมันเป็นแบบนี้นี่เอง เหี่ยวเวอร์ นี่บ้านกู เออนะ feel มันได้ สมมุติว่าทำงานกลับมาเหนื่อยๆ แล้วมีเมียรออยู่อะ แม่งโคตรได้เลยนะเว้ย เหี่ยมาเพ้อ ผมต้องถือน้ำมาเสิร์ฟด้วยเลยไหมล่ะ ดีเลยครับที่รัก ขอเย็นๆนะ รู้ทั้งรู้ว่าถูกประชด แต่กลับตอบรับเป็นตุเป็นตะ ยื่นถุงผัดไทยให้ว่าที่ภรรยา แล้วเดินผิวปากอย่างอารมณ์ดีไปนั่งรอดื่มน้ำที่โซฟา เพ้อเจ้อแล้วเหนือ อยากแดกก็ไปเอาเอง เอาจานกับช้อนส้อมมาให้กูด้วยนะ อ้าว คนรอเขาหิวอะเนอะ เรามาเหนื่อยๆ ไปหยิบให้ก็ได้ ไม่เห็นจะลำบากอะไรเลย อร่อยไหม ก็ดี อร่อยแหละ แดกหมดไม่เหลือเศษกุ้งแห้งขนาดนั้นน่ะ นี่ถ้าเปลือกมะนาวไม่ขมก็น่าจะหมด โอ๊ย คนแซวโดนทุบต้นแขนสุดแรง ไม่ช้ำก็ให้มันรู้ไป ถ้าแขนกูหักอีกข้างจะทำยังไง แผลเก่ายังไม่หายเลยนะ เฮ้ย ขอโทษ โดนรอยเดิมเหรอ คนทุบหน้าเสีย รีบวางแก้วน้ำลงบนโต๊ะ แล้วเลิกแขนเสื้อของคนโดนทุบดูฝีมือของตัวเองด้วยความตกใจ เจ็บเหรอ ไปหาหมอไหม ไปที่ผมเอากุญแจรถก่อน ไม่โดนแผลเดิมจ้า คนละข้าง แต่ดีใจจัง มีคนเป็นห่วงเป็นใยจะพาไปหาหมอ เหมือนกูเป็นผัวเลย เปล่า กูจะไปเอากุญแจรถให้มึงขับไปเอง ถอย คนตกหลุมพรางผลักหัวคนที่ทำปากยื่นปากยาวหน้าชื่นอกชื่นใจไปให้พ้นทาง คว้าจานผัดไทยกับแก้วน้ำเดินเข้าครัวอย่างหัวเสีย หลอกกันให้ตกใจได้ลงคอ น้ำเหนือเดินตามคนงอนไปติดๆ ยืนซ้อนด้านหลังกอดเอวอ้อนคนกระแทกกระทั้นล้างจานด้วยความหลงไหล จะทำอะไรก็ดูน่ารักไปซะหมด นี่ขนาดปั้นปึ่งใสยังพาให้ใจเต้นแรงขนาดนี้ ช่วย ไปไกลๆเลย ไม่ไป น่ารำคาญ น่ารัก โอ้ยจะหอมอะไรนักหนา ง้อไง ไปง้อไกลๆจานในมือกูเดี๋ยวนี้เลยนะ เดี๋ยวมันจะโฉบกระบาลมึงเนี่ย พูดไม่เพราะ หน้างอให้รู้ว่าน้อย แต่ดูหน้าหมั่นไส้จนอีกคนต้องดีดฟองน้ำยาล้างจานใส่ตาให้ถอยห่าง ใจร้าย พูดไม่เพราะ ใจร้ายจังเลยครับ ขอพระลงโทษอย่างหนัก ไม่ต้องถึงพระหรอก ถ้ายังยืนทำหน้าเหมือนหมาโดนขังกรงอยู่ตรงเนี้ย รอบต่อไปไม่ได้มีแค่ฟองนะ ยกจานในมือขึ้นขู่ อีกฝ่ายจำเป็นต้องเดินหนีไปนั่งรออยู่ที่โซฟาที่ห้องนั่งเล่นอย่างเดิม ทาราใช้เวลาจัดการธุระในครัวอยู่พักใหญ่ เนื่องจากมื้อค่ำไม่ได้แตะข้าวที่เหลือจากการหุงไว้ตั้งแต่เช้า จึงจำเป็นต้องเททิ้งและล้างหม้อเก็บเพราะกลัวว่าจะบูดคาหม้อ พอกลับออกมาจากในครัว ก็เห็นอีกฝ่ายนอนหลับสนิทเหยียดยืดยาวอยู่บนโซฟานุ่ม ร่างบางเดินไปใกล้ๆ แล้วหย่อนตัวลงนั่งบนพื้นพรมไนล่อนผืนใหญ่ที่ปูไว้เกือบเต็มพื้นที่ห้องนั่งเล่น พิจารณาใบหน้าคมที่กำลังหลับสนิทไร้พิษภัย ปั่นป่วนที่อกข้างซ้ายเพราะไม่เคยได้ทำอย่างนี้มาก่อน การที่ได้เป็นฝ่ายนั่งมองคนนอนหลับ มันรู้สึกแบบนี้นี่เอง น่ารัก เป็นคำเดียวในหัวที่คิดได้ตอนนี้ จ้องขนาดนั้นคิดจะทำไม่ดีไม่ร้ายกับพี่หรือเปล่าครับ ยังไม่หลับเหรอ คนแอบนั่งจ้องเขาเลิ่กลั่กเมื่อถูกจับได้ แต่ยังไม่ทันจะได้ลุกหนี ก็โดนคนแข็งแรงฉุดไปนอนด้วยกันบนโซฟาอย่างง่ายดาย เหม็นไหม มาก ปากไม่ปฏิเสธ แต่กดจมูกซุกซอกคอคนมีกลิ่นเหงื่ออย่างไม่รังเกียจ ติดนิสัยสกินชิปแก้ไม่ได้ รู้สึกดีทุกครั้งที่ได้สัมผัสนัวเนียกับคนตรงหน้า ไปอาบน้ำไป ขอนอนอยู่อย่างนี้แป๊บนึงได้ไหมอ่ะ เมื่อยไปทั้งตัวเลย เอ่ยปากขออย่างเหนื่อยล้า ทั้งที่ยังหลับตา อีกคนเงียบกริบไม่ได้ตอบรับ แต่ก็นอนนิ่งๆ ไม่ใจร้ายไล่ให้อีกคนรีบลุก เบล ขอโทษนะที่มีโอกาสอยู่ข้างๆมึงตั้งนานอะแต่ใส่ใจมึงไม่มากพอ ถ้าต่อไปนี้กูวุ่นวายกับมึงเกินพอดี มึงบอกกูได้เลยนะ กูก็ไม่รู้ว่าตรงกลางคือตรงไหนอะ กลัวทำให้มึงอึดอัด หมายความว่าให้ด่าได้ตามสะดวกใช่ปะ <laughs> ไม่ตลกดิ นี่จริงจังนะ คนตีหน้าเข้มบีบจมูกเล็ก พร้อมกดจูบเบาๆที่ปากอิ่ม เข้าใจว่าอีกฝ่ายคงไม่อยากให้สถานการณ์เข้าโหมดดราม่า แต่บางครั้งการแสดงความรู้สึกที่จริงจังลึกซึ้งกันบ้างก็เป็นสิ่งที่ควรทำ อย่างน้อยก็เพื่อสร้างความมั่นใจว่าไม่ใช่แค่คบหากันเล่นๆไปเรื่อย ไม่มีใคร perfect กับใครได้ 100% หรอก คุณเป็นคุณคนเดิมมันก็ดีที่สุดแล้ว กูจะพยายามทำให้มันดีขึ้น มึงอยากมาพยายามกับกูไหม ก็ไม่ได้คิดว่าจะไปหาผัวใหม่ที่ไหนอีกหรอก คนอ่อนเพลียกดสายตาลงจ้องคนในอ้อมแขนที่มอบสรรพนามใหม่ตาลุกวาว ไม่อยากจะเชื่อหูว่าจะได้ยินคำนั้นออกจากปากน้องเร็วขนาดนี้ ทำไม ไม่เมียเหรอ เมียครับ เมียเวอร์ เมียชิบหายเลย